ดูมุมให้ดีเดี๋ยวแสงมันสะท้อน
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
เป็นหลักฐานว่ามาจริง
ในรูปน่าจะไปถึงระยองครบทุกคนนะครับ
มันต้องมีเพิ่ม
ไอ้นั่นเจ้าภาพไม่ต้องห่วง
สุรพลนะ
ดูครับที่ขนาดคืนเดียวผลิตได้คนหนึ่ง
เมื่อวานมาไม่เห็นเหรอตื่นเช้ามาเห็นเหรอ
เอาเร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาเดียว
แก่คนนั้น
โอ้โหเนี่ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนก็ได้พี่นิดอ่ะพี่นิดอยู่ตรงไหนใครก็เห็น คุยนานๆไม่ได้เมื่อยคอคุยพี่นิด
ไม่ต้องใช้แฟลชหรอก
ไวๆหน่อยเว้ย
ช้า ถ่ายไปเยอะ
โอเค
เรียบร้อยใช่ไหมร้อยเรียบ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
โน่นโน่นโน่นกำลังมาอีกสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ป่ะดูกล้องวิดีโอดีๆด้วยเดี๋ยว
ได้
ไปยังชวนทักอะไรกันหน่อยสิคนหล่อไม่ได้ยังไงเนี่ย
ข้างหลัง
ยืนตรงไหนก็เห็นเลยตรงคน
มาหนูมาทางนี้ก็ได้ลูกทางนี้เลยค่ะ
ไปถ่ายทีละกล้อง
เอาคล้องคอเลย เอาคล้องคอเลย